สวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อตาบครับ
ค่ะพ่อตาสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
โอ้คุณพ่อตาเป็นสร้างใหม่พร้อมเลยครับผมท่านผู้ชมฝันดีว่าซั่นบอกเลขคนถือจนได้มาซื้อใหม่น้ำเพิ่นพุ่นนะ
งวดที่ผ่านมาว่าหันงวดที่ผ่านมาถูกทั้งบ้านครับ
เพิ่นเป็นคนอันนี้ โอ้ถือเบิดเฮือนเลย
แม่นอยู่
โอ้เอาตรงนี้ละพ่อเนี่ยมึงตรงนี้ละ
ถูกโยนแล้ว
ครับโอ
ครับ จนซาจนได้ลงมาหาครับจนได้มาติดตาม
้
ถูกอยู่ลางเทื่อมันก็สองงวดซ้อนก็มีเดะ
อืม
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 ลางเทื่อก็สุยแป๊ดมันซื้อบ่เป็นน่ะ
ครับผม
คือพ่อนี่บ่รู้วิธีซื้อซื้อบ่เป็นบาดนี้บ่รู้กลับหน้ากลับหลังมันก็แม่นแหล้วมันก็สุย
อื
ครับ
แป๊ดแต้มเดียว
เสียด 3ตัวที่บ่ว่าหัน
ม
เสียดสามเลยแหละ
โอ้ย92มาตรงๆครับพ่อเทือง
มันเสียดเลขหลักร้อย
แม่นครับ
โอ้ก็ยังไข่อยู่ยังถือสองตัวอยู่เนาะ
ครับ
เอางวดนี้บ่เสียดละครับเอาสามตัวตรงเลยเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
เอางวดนี้เอางวดนี้ ขอให้มาตรงๆเด้อครับพ่อตาบ
เอาฝันว่าจังไดพ่อ
งวดวันที่ 1ครับผมอ่ะ
งวดนี้มันฝันจังซี้ฝันวัง2-3มื้อผ่านมานี่แหมหลังๆเลขออกนี่
ครับ
ฝันว่าเมียเก่านี่มันมาได้ทางใดดอกมันมาจับมันมายืนอยู่หน้าบ้านมันหันหลังใส่เดะ
เมียเก่าบ่ครับ
เมียเก่ามันมานี่มันมาจับสายยางหดหัวหดสวนแหมหดต้นไม้แหม
อืม
มามันก็หาย04 05มันหาย
โอ้ 04 05
ครับ
มันว่าไปซื้อเหล้ามาให้มันว่าไปซื้อเหล้ามามันว่าสงสัยมันหิวเหล้าว่ะ
<laughs>
มันเหือแตกเหือไหลขยันมามันมาหดสวนอยู่เฮ้ย
ครับ
คือจากกันไป8-9ปีแล้วมันมาจั่งใดวะตัวมามันคือว่าอยากกินเหล้ามันคุ้มให้ไปซื้อน่ะ50บาทมันว่า
ครับผม
50บาทจั่งใดเหล้ามันขวดเป็นร้อยพุ่นเด้ว่าคิดในใจนะ
ครับผม
มันบ่แม่นขวดละ50มันว่าเอาไปน่ะ50ไปซื้อมาเดี๋ยวนี้มันว่าจั่งซี้มันคุ้มให้ไปซื้อบัดทั้งพ่อนี่ก็ไปแล้วมันก็มืดค่ำไปร้านค้ามันก็มืดมันก็ค่ำ
ครับผม
กลับมามันก็หายมันก็คุ้มให้ไปอีก
เอาไปหยังบ่ได้มาสบ่จึงหาย
บ่ได้ มันค่ำฝนสิตก
อื
บาดนี้เงินมันให้มา50บาทมันบ่พอเขาหาเบิ่นไปซื่อ
ม
ครับ
ครับ
ก็ที่ว่าสิไปเซ็นในความฝันนั้นมันบ่มีแล้วกว่า
อื
ครับ
ม
เรากว่า50มันบ่มีแล้ว
ครับ
กะว่าสิไปเซ็นเขาพอให้มันเซาหายว่าซั่นซะ
โอ้
บัดมันค่ำฝนก็ตกแหมกลับมามันก็ขยำมันก็หายอีกไปมันว่ามันก็กำให้50บาทไปซื้อมามันว่าไปเที่ยวสองบาทนี่เที่ยวสองก็ได้มาอยู่ว่าเราก็ดี
อืม
แต่ว่าหากจักได้บ่ได้ดอกคลับคล้ายคลับคลาคือจั่งได้อยู่ว่าพอลางๆความฝันครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ
จังได้กลับมาอยู่
กำมาอยู่กับเงินมันให้50บาทนั่นกำมาอยู่มาฮอดครึ่งทางมันฝนตกหนักจักฝนจักลมบาดนี้เลยหูเมื่อว่าซั่นซะอ้าวตายดิบัดหูเมื่อมาบัดแนมหามันก็บ่เห็นบาดนี้ว่ามันไปทางใดอีนี่มันลักหนีแล้วบ่ซั่นดอกแต่มันหันแล้วมันสอบหันหลังให้เดะมันบ่หันหน้าสู่เดะ
ครับ อืมๆๆ
โทษเถอะพ่อคำว่าเมียเก่านี่เพิ่นปากันบ่พ่อหรือว่าเพิ่น
โอ้ยมันหนีปากันมานี่8-9ปีแล้
โอ้น่าจะเพิ่นเสียนี่จาก
ว บ่
โอ้เพิ่น
เที่ยวก่อนนั้นมันก็มาบอกมันซื้อบักกล้วยมาให้เครือหนึ่ง50บาทสุดเจขับมาน่ะเต็มลำเลย
เข้าเต็มเลยบ่ครับงวดก่อน
โอ้ยสุดว่า50น่ะช่วงนั้นต้นๆเดือนพฤษภานี่แหม
ถ้าฝันเห็นเมียเก่าผู้นี้เลขเข้า
เข้าคู่เที่ยวเดะ
โอ
อื
ลางเทื่อมันก็
ม
้
ซื้อบักกล้วยมาแต่ว่ามันมาเที่ยวตัวใดเที่ยวนี่หายทะเลาะกันทั้งวันเลย
อืม
ทะเลาะกันตลอด
อืม
ครับ
ว่าจั่งจ้าเที่ยวก่อนก็เข้าเต็มๆเลยมากล้วยเครือนี่
อืม
250มันว่า มันก็ให้เทิงให้เทิงมันให้
อืม
ออกมาก็มีหามีศูนย์อีหลีว่ะ
50บ่ครับ
อืม
เออช่วงนั้นมันก่อนๆเปิดเทอมหรืออิหยังเนี่ยในต้นๆเดือนพฤษภานี่ล่ะแต่ว่าเที่ยว
ค่ะ
โอ้
นี้มันมาคุมให้ไปซื้อเหล้าบาดนี้
คุณพ่อคิดว่าเพิ่นมาเอาโชคมาให้คือเก่าบ่งวดนี้
บ้ามันก็แปลกๆฝันแนวนี้มันก็แนวมันคนมันก็ยังมีชีวิตอยู่นี่มันก็เคยฝันให้มันแนวนั้นมันก็เข้ากูเที่ยวนี่หว่า
อื
ค่ะ
เข้ากูเที่ยวเขาเพียงแต่ว่าเราพลิกแพลงเอามันบ่ค่อยอยากเปคือว่ามันผาดๆไปนิดๆแต้ม
ม
อืม
หนึ่งจั่งซี้นะ
มักสิลงแต้ม
อืม
เออลงแต้มขึ้นแต้มนี่แหม แต่ว่าก็มีศูนย์มีห้ามีหยังจั่งซี้นะเที่ยวนี้มันกำมาให้50
ค่ะ
บาทให้ไปซื้อเหล้า
คันแม่นงวดนี้คันตีเป็นตัวเลขพ่อคิดว่าจะตีตัวใดให้ครับผม
ฮ้วยมื้อนี้มันก็ห้าแล้ว
ครับ
บัดเงินมันให้นี่50 บาท50 บาทก็50ตอนแล้วคาดว่า
ครับ
โอ้ก็ต้อง 50หางเดียวนี่ถ้าเป็นเลขล่างนี่มันต้อง
50 เลขสองตัวหางเดียวเลยบ่ ครับ
50คิดว่านะ
อืม
ต้องเป็น50หรือ05นี่ล่ะเพอมันให้มา50 บาท
ครับ
เออคุ้มให้ไปซื้อเหล้ามันเทิงให้เทิงด่าแหม
อืม
ก็มันก็ได้จับนำมือไปแล้วไปซื้อแล้ว
ครับ
กลับมามันบ่ฮอดมันฝนตกหนักเลยหูเมื่อ
อื
แล้วมันก็หายตัวหนี
ม
ค่ะ
ครับ
มันมักเห็นฝันคันฝันทางอื่นน่ะบ่ให้เข้าคันฝันที่เมียเก่านี่จะเข้าทั่ว
อืม
อืม
ตามเคยเจข้ามมากับเจบดมา
ครับ
ต้นเดือนพฤษอันวางเดือนพฤษภาก่อนเปิดเทอมนั่นล่ะ
อืม ครับครับ
เต็มลำเลยทีล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันก็แม่นเลข3ตัวเนี่ยมันก็สิเป็น9 905ถ้า3 ตัวบน
ของงวดนี้ อ๋อถ้าสามตัวพ่อจะตีให้เป็น905 950
905 แม่น ถ้า 2ตัวก็ง่าย
อืม
อืม
5005ก็สี่หลุมขาดว่า
ครับผม
เอาเก้าใส่เนาะทางหน้า
เก้าใส่ก็ได้
ก็ใส่ทั้งนานละ 950นั่นละ
เออเก้าใส่ทั้งหน้าก็ได้เออแม่นก็ให้ท่านผู้ชมตัดไปตัดมา
950 ค่ะ
คันสองตัวก็ตัดเอา0550 ครับผม
แม่นมันก็ง่ายๆอยู่
แต่ว่าคันตัดทั้งสามตัวนั่นก็เป็น9559 9009 5005 บ่หลายดอกครับผม
เออ แม่น เท่านั้นแหล้ว
ค่ะ
อ๋อ
มัน บ่เห็นฝันเห็นมันนี่จักเทื่อดอกมันหนีไป8-9 ปีของแต่ฝันปีนี้
อืม
โดนแล้วแม่นบ่พ่อนี่
ต้น ก็ ช่วง ก่อนเปิดเทอมเทื่อหนึ่งแล้วก็มาเมื่อคืนวานเมื่อคืนก่อนอีกเทื่อหนึ่งใน
อ๋อ
ก่อนเปิดเทอม
อืม
ปีนี้
เทื่อหนึ่งก็ฝันก็เข้าจังๆอีก
เออก็ฝันจั่งซี้แหล้วเข้าจังๆแหล้วมันเอาบักกล้วยมาขายให้
อืม
ครับ
มาก็ทะเลาะกันทะเลาะวิวาทฮ้ายกันมาลึงครึงครัง
อื
ส่วนเจ้ข้ามมากับอีหนิงมาก็เต็มลำ
ม
ค่ะ
เลย
เข้า
แต่พอซื้อบ่ถูกจักเทื่อมันจะสุยหน้าสุยหลังสุยแปดสุยแปด
คนนักเที่ยวคนบอกคนบ่ให้ซื้อตัว
แม่นตั้งแต่ก็ลงบาดลืม
<laughs> ต้องบอกให้ไทบ้านซื้อจังซี่นี่บอกให้แม่
ค่ะ
บาดฮอดมือมันมาแต่บ่ลืมคือบ่พ้อบัดโอ๊ยหนิง
ให้ไท
ค่ะ
เอ้ยหนิงว่ากูบ่ถือดอกหนิงเอ้ยว่ามีแต่สุยกับสุยว่า
เอานะครับผมเนาะค่าสามตัวพอว่าให้เอาเก้าใส่ได้เป็น
แม่น
ซื้อให้ FC บ่นะ
950แต่ว่าคันสองตัวตัดเลนเอาเป็น0990 หรือว่า0550 9559จังซี่ครับผมเนาะเพราะว่าไปเราต้องกลับมานำครับผม
อาเขา แม่น แม่น แม่น
ตัวเลขของพ่อตาบครับ FC พ่อตาบเนาะครับเนาะให้ตัดเลนครับ FC เลข3ตัวครับ950 950ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับงวดวันที่1กรกฎาคมพศ 2568นี่ครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับเข้ามาแล้วหลายงวดเนาะครับเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์เนาะมื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน
เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ